สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ติวเข้ม มือใหม่หัดทำ YouTube by ตะวันค่ะ วันนี้มีเทคนิคดีๆ การใส่ฉากปิดคลิปในพื้นที่ที่เราไม่ต้องการ หรือเป็นการสร้างฉากให้ตัวเราเองนะคะ หรือผู้พูดหรือเจ้าของคลิป มีความโดดเด่นขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ วันนี้จะสอนวิธีการทำใส่ฉากแบบนี้ใน PicsArt ค่ะ และฉากแบบนี้นะคะที่เราจะทำมีทั้งสีทึบแบบนี้นะคะ คือสีทึบค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือสีที่เป็นเงาแบบนี้นะคะ คือยังคงมองเห็นพื้นฉากหลังอยู่บ้าง นั่นเองนะคะ เทคนิคดีๆ แบบนี้ จะมีให้ดูทุกวันในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ยินดีที่จะช่วยเหลือพี่ๆน้องๆที่ทำช่อง YouTube ด้วยกัน ก้าวไปด้วยกัน ทำช่อง YouTube ตามแนวติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ทำตามกฎ ผ่านกฎการสร้างรายได้แน่นอน ทำตามกฎ ต้องอดทนนะคะทุกคน อยู่ด้วยกัน อยากได้เทคนิคตรงไหน อยากได้อะไรเพิ่มเติม บอกได้เลยค่ะ ถ้าวันมีความรู้ วันจะเอาเทคนิคต่างๆ เหล่านั้นมาทำเป็นคลิปให้ดูและพาพี่ๆน้องๆไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มเข้าสู่กระบวนการเลยค่ะสำหรับคนที่ยังไม่มีโปรแกรม PicsArt โหลดแอปนี้เอาไว้ใช้เลยค่ะ หลายๆเทคนิคที่วันแนะนำในการทำด้วยโปรแกรม PicsArt คือการทำด้วยโปรแกรมฟรีที่ PicsArt ให้ใช้สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ซื้อโปรแกรมอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังไม่มีโหลดเลยจ้า ส่วนวิธีการทำวันนี้นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ได้ฟรีใน PicsArt ค่ะ ใครที่มีโปรแกรมแล้วนะคะ คลิกเข้ามาที่ PicsArt และเราเริ่มจากการกดเครื่องหมายบวกด้านล่างตรงกลางค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะคะ ให้เราเลือกที่คำว่าวิดีโอค่ะ จะพาทำฉากเดียวเท่านั้นนะคะวันนี้ นี่ก็คือคลิปวิดีโอที่เราต้องการ เราสามารถตัดต่อได้ในโปรแกรม PicsArt นะคะ พอเราได้คลิปนะคะ เราสามารถตัดต่อผ่านเครื่องมือสีขาวที่เราครอบด้านล่างนะคะ แล้วเราเริ่มเข้าสู่การจัดทำค่ะ คลิกที่รูปภาพด้านบนนะคะ ให้ไม่มีกรอบสีขาวด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วกดคำว่าสติกเกอร์ค่ะ พอได้เข้ามาที่หน้าสติกเกอร์นะคะ ให้พิมพ์ค้นหาค่ะ พิมพ์คำว่า background นะคะ จากช่องค้นหาด้านบนค่ะ เริ่มต้นจากคำว่า background นะคะ เวลาเราเลือกฉาก background แบบนี้สติกเกอร์นะคะ จะมี 2 แบบคือแบบโปร่งแสง และแบบสีทึบนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูทั้ง 2 แบบเลย เราเริ่มจากแบบโปร่งแสงก่อนค่ะ เลือกกรอบที่เป็นสีฟ้าม่วงอันนี้นะคะ เวลาเราคลิกเข้าไปเราจะรู้ด้วยตัวเราเองค่ะว่ากรอบหรือว่าสติกเกอร์ที่เราเลือกมันเป็นโปร่งแสงหรือว่าเป็นสีทึบ ถ้าเป็นโปร่งแสงคือเรายังคงมองเห็นฉากข้างหลังอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นสีทึบคือมันจะมืดไปเลยค่ะ นี่นะคะคือตัวอย่างสติกเกอร์โปร่งแสง เราจะยังคงเห็นเงาข้างหลัง หรือเห็นภาพข้างหลังแบบจางๆอยู่แบบนี้ แล้วถูกครอบด้วยสติกเกอร์นะคะ ลากสติกเกอร์ปรับขนาดให้เท่ากับพื้นที่คลิปของเราค่ะ ลากปิดไปเลยนะคะ วิธีการง่ายที่สุดคือวางนิ้วกลางและนิ้วชี้ในจอมือถือหรือแท็บเล็ตนะคะ แล้วก็กางขึ้น วิธีการที่เห็นอยู่นี้วันทำบน iPad นะคะ ถ้าใครลองทำแล้วเจอปัญหาอะไรลองถามมานะคะ แต่ว่าวันจะมีความรู้เฉพาะ iPhone และ iPad ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เรากดสัญลักษณ์ยางลบด้านบนค่ะ แล้วลบตามเงาของตัวเรานะคะ ก็คือพื้นที่ที่ลบจะมองเห็นได้ชัดนั่นเองนะคะ ส่วนพื้นที่ที่เราไม่ได้ลบ ก็ยังคงเห็นเป็นสีสติกเกอร์ค่ะ เวลาลบก็คือต้อง ระวังขอบของตัวคนนะคะ พูดง่ายๆ ลบให้เนียนนั่นเองจ้า นี่คือเทคนิคเคล็ดลับสุดๆ แล้ววันก็เพิ่งรู้แล้วก็เพิ่งใช้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องๆ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูค่ะ เป็นการสร้างฉากมาปิดฉากพื้นที่ด้านหลัง แล้วก็ทำให้คลิปมีความโดดเด่นแล้วก็สวยขึ้น สามารถปกปิดพื้นที่ที่เราไม่ต้องการให้เห็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าโปรแกรมฟรีของ PicsArt มันจะมีสัญลักษณ์ PicsArt อยู่ตรงด้านล่างขวามือค่ะ แต่ก็ไม่ผิดอะไรนะคะ วิธีการแบบนี้วันจะพาทำแค่ฉากเดียว แต่สำหรับคนที่จะเอาคลิปมาต่อกันแล้วตัดต่อผ่านโปรแกรม PicsArt ทุกฉากที่เราเลือกมันจะเป็นสติกเกอร์เดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าเราอยากได้สติกเกอร์แตกต่างเราก็ต้องมาเลือกทีละฉาก ทีนี้พอเราลบเสร็จเรากดคำว่าสติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้ววันนี้วันจะพาทำฉากดอกไม้ พิมพ์คำว่า blossom ค่ะ คือเลือกสติกเกอร์เป็นสีชมพูไปแล้วก็ทำให้เป็นดีไซน์ดอกไม้เลยนะคะ เลือกสติกเกอร์ที่เป็นรูปดอกซากุระค่ะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปิดมุมทางด้านซ้ายและด้านขวาค่ะ สติกเกอร์รูปดอกไม้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นสติกเกอร์สีทึบแสงค่ะ คือไปวางปิดวัตถุได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลองดูค่ะ ในขณะที่เรากำลังเลือกกันอยู่ พี่ๆน้องๆลองดีไซน์ออกแบบด้วยตัวเอง เราใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นสติกเกอร์ที่เป็นมงกุฎสีเทาค่ะ อันนั้นคือสำหรับพรีเมียมหรือคนที่สมัครสมาชิกใช้นะคะ ใครสะดวกจ่ายเงินใช้โปรแกรม PicsArt จ่ายเลยจ้า แต่ใครสะดวกใช้ฟรีก็รอดูเทคนิคจากวันนะคะ นี่คือสติกเกอร์ที่เราเลือกค่ะ เราขยายให้มันได้สัดส่วนนะคะ แล้วก็เลือก layer ด้านบนค่ะ แล้วกดคำว่าทำสำเนานะคะ เราก็จะได้รูป 2 อัน เลือกคำว่าพลิกหมุนด้านล่างนะคะ เพื่อหมุนให้มันเข้ากับมุมค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่านำไปใช้ด้านบนค่ะ แล้วเราก็จะเข้าสู่หน้าคลิปของเราค่ะ จะเห็นว่าต้นฉบับคลิปนี้คือคนพูดไม่อยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวจะพาไปตัดค่ะ เลือกคำว่านำไปใช้นะคะ แล้วเลือกคำว่าตัดรูปด้านล่างค่ะ แล้วเลือกไซส์เป็น YouTube นะคะ แล้วเราก็มาตัดกรอบข้างในที่เห็นอยู่คือหน้าไซส์ YouTube นะคะ วิธีนี้จะเป็นการช่วยเช็คไซส์ค่ะ แล้วเราก็จัดวางตำแหน่งให้คนอยู่ตรงกลาง มันจะดูสวยขึ้นนะคะ นี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งจ้า พอเราตัดได้ตำแหน่งแล้วก็กดไปที่นำไปใช้ค่ะ คลิปของเราก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้รอยลบที่เราลบอยู่มันจะไม่ตรงใช่ไหมคะ คลิกที่สติกเกอร์ แล้ววางนิ้วกลางและนิ้วชี้ขยายสติกเกอร์ อ๋อ มันเพี้ยนไปเลยค่ะ บางทีมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ามันเพี้ยนนะคะ เรากดกากบาทออกเลยนะคะ ที่สติกเกอร์ กดเครื่องหมายกากบาทตรงที่เราคลิกรอยสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เลือกลบค่ะ แล้วเราก็เข้าไปที่สติกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ พอเรากดที่คำว่าสติกเกอร์ คลิกไปด้านล่างนะคะ เราจะเห็นคำว่าสติกเกอร์ เดี๋ยวคลิกเข้า ถ้าเราต้องการเพิ่มสติกเกอร์ให้เราคลิกไปตรงตัวคลิปด้านบนนะคะ ให้คลิปมันหยุดเล่นนั่นเองค่ะ แล้วเราก็มาดูสติกเกอร์ พอเราเข้ามาที่คำว่าสติกเกอร์นะคะ ให้เราถอยหลังออกไปค่ะ แล้วก็เลือก background ตัวเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็เริ่มทำใหม่ค่ะ เริ่มจากการเลือก layer ด้านบน แล้วก็เลือกเลื่อนลงเลื่อนลงเอาสติกเกอร์ตัวนี้ไปไว้ด้านหลังของช่อดอกไม้ มุมดอกไม้นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วกางขยายค่ะ เวลาคลิกเราต้องคลิกให้โดน layer ของรูปนะคะคำว่า layer ก็คือกรอบสีขาวๆที่มันขึ้นคือพื้นที่ของรูปแต่ละรูปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ตรงกลางแล้วค่ะ เราก็เลือกยางลบด้านบนนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เลือกลบพื้นที่ของตัวคนนะคะ ก็ค่อยๆลบพื้นที่ที่เราต้องการให้เห็นตัวเรานะคะ นี่คือเทคนิคที่อยากแชร์จริงๆเลยค่ะ มันจะทำให้คลิปเราดูสวยขึ้น ก็เหมาะกับคลิปของคนที่ใช้ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์เรื่องพูดเรื่องเล่านะคะ แล้วเดี๋ยวต่อไปวันจะพาทำคลิปกิน ปกคลิปกิน แล้วก็เอามาใส่สติกเกอร์ด้านหลังเป็นกรอบแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองเพิ่มสติกเกอร์ดูนะคะ คลิกเข้าไปที่สติกเกอร์ค่ะ เอา สติกเกอร์ คลิกผิดค่ะ ขออภัย สติกเกอร์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ถ้าใครไม่มีแบบนี้ก็พิมพ์ค้นหาคำว่า Subscribe ค่ะ จะมีปุ่มของ YouTube ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ เราเลือกจัดวางค่ะ เป็นวางหน้าคลิปของเรามีปุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่โลโก้ช่องค่ะ เลือกรูปเราที่มีโลโก้ช่องนะคะ หรือใครที่ตัดเป็นวงกลมไว้แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ หรือใครยังไม่มีนะคะ ให้เลือกคำว่าตัดรูปร่าง crop ด้านล่างนะคะ แล้วเลือกตัดเป็นวงกลมค่ะ ตัดจากรูปถ่ายสี่เหลี่ยมแบบนี้ให้เป็นวงกลมก็ได้นะคะ แล้วกดลูกศรขวามือด้านบนค่ะ สติกเกอร์ก็จะถูกตัดมาอยู่ในกรอบสีขาว ลดกรอบสีขาวลงนะคะ ใครอยากเปลี่ยนกรอบก็เปลี่ยนได้นะคะ เสร็จแล้วจัดวางในตำแหน่งค่ะ นี่ก็คือหน้าคลิปของเรา คลิปเคลื่อนไหวของเรานะคะ เมื่อเราทำเสร็จนะคะ มันมีพื้นที่ว่างๆ เดี๋ยวเราจะไปใส่กล่องข้อความนะคะ กดเข้าไปที่คำว่าสติกเกอร์ค่ะ กดเข้าไปด้านล่างนะคะ เมนูคำสั่ง แล้วเราลองดูถ้าเป็นสติกเกอร์ที่เราเคยใช้อยู่แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เลือกกล่องข้อความสีชมพูค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้กล่องแบบนี้นะคะ ให้พิมพ์คำว่า comic นะคะ แล้วมันจะขึ้นมาให้เราเลือกเยอะมากนะคะ เสร็จแล้วมาจัดวางในตำแหน่งค่ะ ทีนี้หน้าคลิปของเราก็จะมีสติกเกอร์กล่องข้อความด้วยนะคะ คลิกตัว T แล้วก็พิมพ์ข้อความค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราใช้กล่องข้อความสีจัดแบบนี้ตัวหนังสือเราต้องเป็นสีขาวนะคะ มันถึงจะมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวลองดูค่ะ คลิกที่ตัวหนังสือสีดำอีกครั้งหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ใส่เงาค่ะ ลดขนาดไซส์ให้เล็กลง แล้วก็เอามาจัดวาง นี่นะคะ ตอนนี้หน้าคลิปของเราก็คือจะเป็นคลิปที่มีข้อความมีโลโก้มีปุ่มกด Subscribe แบบนี้ด้วยนะคะ เทคนิคง่ายๆแบบนี้มีใน PicsArt จ้า เสร็จแล้วนะคะ ให้กดลูกศรขวามือด้านบนค่ะ แล้วกดบันทึกคลิปนะคะ เท่านี้เราก็จะมีคลิปที่มีกรอบวิดีโอสวยๆงามๆลองทำกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปทำกรอบสีทึบอีกหนึ่งแบบค่ะ รอชมจ้า เรามาดูแบบสีทึบกันนะคะ เพื่อให้ไปอย่างรวดเร็วพาทำฉากเดิมค่ะ กดไปที่คำว่าสติกเกอร์นะคะ แล้วเราจะไปเลือกสติกเกอร์ที่เป็นสีทึบแสงค่ะ ก็ลองกดแล้วเลือกดูค่ะว่าสีไหนที่มันเป็นสีทึบ สีไหนที่เป็นสีแบบโปร่งแสงนะคะ พอเราเข้าไปที่สติกเกอร์เราก็พิมพ์ background เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะได้ตัวอย่างแบบฉากดวงดาวมานะคะ เป็นสีดำแบบนี้สวยเลยนะคะ ถ้าฉากสีดำคือ ตัวคนจะโดดเด่นขึ้นค่ะ ขยายไซส์ให้ใหญ่ขึ้น แล้วกดเลือก layer ด้านบนนะคะ แล้วเลือกเลื่อนลงเลื่อนลงไปไว้ด้านหลังฉากดอกไม้นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าความทึบแสงมองไปที่คำว่าความทึบแสงด้านล่างค่ะ แล้วเลื่อนให้มันโปร่งแสงให้มองเห็นตัวเนื้อคลิปข้างในนะคะ แล้วกดยางลบด้านบนค่ะ พอเราลบพื้นที่นะคะ เหมือนกับสติกเกอร์โปร่งแสงเมื่อกี้ แต่เราทำสีทึบให้มันเป็นกลายเป็นสีโปร่งแสงนะคะ เพื่อที่เราจะได้เห็นพื้นที่ที่เราลบได้ ตอนนี้เราก็ลบระวังนะคะ เวลาลบเมื่อมันเป็นสีโปร่งเป็นสีทึบ เราต้องลบให้มันเกลี้ยงๆนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลบไม่หมดเราก็กลับมาลบได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ พอใช้ยางลบลบพื้นที่เสร็จแล้วกดลูกศรเครื่องหมายถูกขวามือด้านบนค่ะ แล้วมาเลื่อนความทึบแสงให้มันเป็น 100% ก็คือให้มันกลับไปเป็นสีทึบเหมือนเดิมนะคะ คลิปเราก็จะได้แบบนี้จ้า ถ้าเป็นสีดำนะคะ ตัวคนพูดจะโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้กดลูกศรเครื่องหมายถูกขวามือค่ะ แล้วกดคำว่านำไปใช้นะคะ เท่านี้เราก็จะมีคลิปฉากหลังสีดำสวยๆโปร่งแสงได้แล้วนะคะ กดบันทึกคลิปไว้ค่ะ เทคนิควันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ทำ YouTube ทั้งมือใหม่หัดทำ YouTube และพี่ๆน้องๆที่เปิดช่องมานานแล้วนะคะ ลองเอาทุกเทคนิคที่วันให้ไป หลังๆจะเป็นเทคนิคในการสร้างคลิปและทำหน้าปกให้สวยแล้วนะคะ ส่วนเนื้อหาเข้มข้น โปรดดูสอนออนไลน์ย้อนหลังตั้งแต่แท็ก1มาจนถึงปัจจุบันนะคะ แล้วพี่ๆน้องๆจะตั้งค่าช่องเข้าใจระบบการทำ YouTube วันนี้ได้การทำกรอบคลิปทั้งสีโปร่งแสงและสีทึบแบบนี้เอาไปใช้ลองเอาไปใช้ในการตัดต่อคลิปให้สวยงามค่ะ ถ้าอยากได้ฉากแบบไหนหรืออยากได้เทคนิคอะไร คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าวันมีความรู้วันจะรีบถ่ายทอดให้ดู เป็นเทคนิคให้พี่ๆน้องๆทำช่อง YouTube ให้ประสบความสำเร็จในอนาคตไปพร้อมๆกันจ้า ทุกเทคนิคดีๆ โดยเฉพาะการใช้โปรแกรม PicsArt ในการสร้างหน้าปกคลิป สร้างคลิป สร้าง Introduction นะคะ จะถูกเผยแพร่ที่นี่ทุกวันค่ะ ติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ออกไปให้พี่ๆน้องๆทุกท่านที่ทำ YouTube ด้วยกันได้เข้ามาเรียนด้วยกันนะคะ สอนออนไลน์จะมีในวันเสาร์และวันอาทิตย์ 2 ทุ่มตามเวลาในประเทศไทย สอนเนื้อหาการทำ YouTube แบบถูกกฎ ทำตามกฎต้องอดทนแล้วมาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ